สวัสดีครับทุกคน วันนี้พ่อครัวริมระเบียงมากับเมนู ยำทุเรียน กุ้งสองใจ เราทำกุ้งลวกไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นหอมคื่นไฉ่ ยอดคะน้าฮ่องกงพริกกระเทียม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด จับทุกอย่างโยนลงไปใน ชามนะครับ ง่ายๆไม่ยาก เมนูของเรา เน้นทำง่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้ ใส่เข้าไปให้หมด เอากุ้งเรียงไปให้สวยงาม เราก็เรียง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 ออกมาให้ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็เอา ยอดคะน้าฮ่องกง เสียบไว้ เพราะว่าเราเน้นผัก อันนี้เอาไว้กินเล่น เพราะว่ามื้อเช้าเรามีข้าวแล้ว ทุเรียนเหลือ เลยเดือดร้อน ต้องมาทำเมนูอื่น เมนูคาว ฮ่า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 ยำแบบนี้นะครับ หากินที่ร้านไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีของแบบนี้ให้เรา เราต้องทำกินเองนะครับ นี่ เราก็ใส่ผัก คะน้าฮ่องกงไปเรียบร้อย ยอดคะน้า เฉพาะยอดนะ ก้านทิ้งไป แล้วก็โรยด้วย ทุเรียน อันนี้คือไฮไลท์ของเราคือทุเรียน โอ้ สำหรับคนที่ไม่ชอบทุเรียนก็จะไม่หอมหวนนะ แต่สำหรับคนชอบทุเรียนก็หอมมาก กรุบกรุบกรอบกรอบมันๆนะครับ โรยไปให้ทั่ว เมนูนี้เราสร้างสรรค์มาเพื่อ ง่ายๆ ราดด้วย นี่นะครับ เขียวเหลือง ส้มใส ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ท่วมๆเลยนะ โอเค โรยด้วยพริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้ว เมนู ยำกุ้ง ยำทุเรียนกุ้งสองใจ โอ้โห มองไม่เห็น กุ้งเลยนะ ขั้นต่อไปเราต้องชิม <laughs> ชิมกุ้งที่แบบว่า ไม่ได้ ทุเรียนมันมาก ดอกของน้องกลมแข็ง กุ้งสดยั่วๆนะครับ กินพร้อมทุเรียน ใช้ได้ อร่อย ไปลองทำตามดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปวางหวยก่อน